ว่า SMG กระบอกใหม่เป็นไงครับ scope มองยากไหม scope มองยากไหม scope แอบมองยากครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แท่งแบบตั้งขึ้นมาครับ แต่ว่า
คล้ายๆไบสันอะ
แต่ว่าข้อดีมันคือกระสุนเยอะครับ เหมือนคุณเล่น Bizon แต่ว่าลั่นเร็วกว่า feel Bizon เลย แต่ลั่นเร็วกว่า ยิงระยะกลางได้ดี
นี่ไง SMG กระบอกใหม่กระบอกใหม่ผมว่ามันดีนะแต่ผมเล่นไม่ได้อะ ผมเล่นไม่ถนัดอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าตัวละครมันสไลเดอร์หรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ปืนใหม่อะดีอยู่ เรื่อง damage เรื่อง ซูม TTK อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันแอบยิงยากว่ะ แต่ผมมองยากไหมไม่นะไม่นะผมว่า Battle Pass อะมองยากกว่า skin Battle Pass อะ
ไปมีตัวไหมอุ้ยนี่ กด จะตายไปดีก็ตายไปดิไถจะตายไปดิโอ้โหน้องอนิเมะไถอุ้ยมาซุ่มอะไรตรงนี้มาซุ่มอะไรตรงนี้ เข้าทางขวาเล็งวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนมาดิ2ตัว มาดิ3ตัวก็มาดิ4ตัวไหมโอ้โหไม่4ว่ะ
I'm walking alone, the streets are empty.
ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับความคิดเห็นของสตรีมเมอร์หรือเป็นนักแข่งดังของประเทศไทยนะครับผมกับสำหรับคุณ NAYNE กับคุณ YEYEYAH คุณปอน YEYEYAH นะครับผมความคิดเห็นของเขานะครับสำหรับปืนนี้นะครับผมถ้าใครมีความคิดอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ไปดูการใช้ของแต่งฉบับของพี่กันนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในคอนเทนต์แต่งปืนใหม่นะครับเป็นปืนBattle Pass ซีซั่นล่าสุดนะครับซีซั่น1นะ สรุปผมจะเรียกว่าซีซั่นอะไร ผมก็ยังไม่รู้เลยงงไปหมดแล้วตอนนี้ก็จะเรียกเป็นซีซั่น1แล้วกัน เพราะว่าใน rank มันเป็นซีซั่น1อะเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามี skin ไหนบ้าง อันนี้เลเวล Battle Pass ผมเป็นเลเวล63แล้วนะครับผม ปั๊มได้2วัน63เวลนะครับ ตอนนี้ก็ได้ skin ปืนมาที่เรียบร้อยแล้วนี่ PPSH41 นะครับผม แต่ว่า เราจะไม่ใช้ skin นี้นะครับเป็น skin epic นะเราจะไม่ใช้นะครับ เราจะมาใช้ skin นี้ นี่ skin ธรรมดาเลเวลไหนวะอยู่ไหนวะ นี่ครับเป็น skin นี้เลย เราจะมาใช้อันนี้กันนะครับผมตัวปืน skin ธรรมดานะครับผม PPSH41 นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ก็ถามว่าทำไมใช้ตัวนี้ก็ศูนย์เล็งมันมองง่ายกว่าครับผมว่าตัวนี้ศูนย์เล็งมันตรงกว่านะถึงจะแอบมองยากนิดนึงก็ยังดีกว่าตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้มันดู scope ดิ มันบังนะครับผมมันบังตัวละครนะเวลาเราเล็งอะแล้วแบบ เรายิงไปมันก็เห็นแต่เลือดอะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากใช้ skin ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยว ไม่เสียเวลาเราตามมาดูนะครับว่าตัวปืน PPSH41 เนี่ยมีดีอะไรบ้างนะครับผม อันดับแรกเลยก็คือตัวปืนนี้นะครับผมเป็นตัวปืน SMG ที่ทำมาค่อนข้างจะดีนะครับผมแต่ว่าจะแอบมีข้อเสียนิดๆก็คือแรงดีดแนวนอนเนี่ย มันสูงนะครับผมแรงดีดแนวนอนโยกซ้ายขวาเนี่ยตัวปืนมันส่ายซ้ายขวามันสูงมากนะครับผมแล้วก็แรงดีดแนวตั้งที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่ค่อยดีดเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ส่งผลเสียเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ซีซั่นหน้าก็รอดูว่าปืนนี้มันจะ buff อะไรมาบ้างนะครับผมถ้า buff ผมอยากให้ buff เป็นเรื่อง damage สักหน่อยนึงแล้วก็ แรงดีดแนวนอนลดมาสักหน่อยนึงประมาณนี้ก็จะดีแล้วนะครับผมก็ อัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ 82 ครับถือว่าดีมากถือว่าอัตราการลั่นดีมากแบบลั่นเร็วมากๆนะครับผมแต่ว่า ด้วยอัตราการลั่นที่เยอะมันก็แลกมาด้วย damage ที่น้อยลงนะครับแค่ 23 นะครับผมแล้วก็ความแม่นยำที่น้อยลงเหมือนกันนะครับผม ก็จะมีความคล่องตัวสูงเหมือนกันนะครับปืนนี้วิ่งไวมากครับสำหรับสาย SMG ที่แบบสายบู๊สายบุกนี่ปืนนี้แบบตอบโจทย์มากนะครับผมระยะยิงหลักๆก็อยู่ที่ประมาณ 40 ครับประมาณ 40 เป็นหลักนะครับผมอัตราการควบคุมก็น้อยนะครับผมแค่ 23เองเดี๋ยวเราจะมาแต่งปืนนี้กันวันนี้ว่า สายบุกอย่างเราเนี่ยสายบู๊อย่างเราเนี่ยเราจะใช้ยังไงนะครับผมเราจะแต่งแบบไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายบู๊จะแต่งยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะไปกันเลยก็สำหรับตัวปืน PPSH-41 นี่ส่วน อันแรกเลยที่พี่จะใช้ก็คือเป็น ปากกระบอกครับ Monolithic นะครับ Suppressor นะครับผม ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องเพิ่มระยะ damage มา 10 ระยะ damage นะครับผมแต่ก็เขาจะมีข้อเสียของเขาคืออัตราความแม่นยำเนี่ยอัตราความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยมันลดไป 7.0 นะครับผมแล้วก็จะลดระยะเวลาเล็งยิงไป 7.0 นะครับผม มันก็จะแบบ เล็งช้าขึ้นแล้วก็ความแม่นยำในการเกาะกระสุนน้อยลงครับผมตัวนี้ นะครับผมลำกล้องปืนก็เป็นตัวนี้นะครับผม เป็นตัว Banner Heavy นะครับผมตัวนี้ก็จะเพิ่มเรื่องระยะ damage 25 หน่วยแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเรายิง 8.0 นะครับผมลดแรงดีดแนวนอน 15.0 ลดแรงดีดแนวตั้งก็ 15.0 นะครับผมส่วนข้อเสียของเขาก็คือ จะบวกระยะเวลาเล็งยิงไป 12 นะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าเราแลกด้วยระยะ damage กับความแม่นยำแล้วก็การควบคุมมาถือว่ามันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับของแต่งชิ้นนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวไม่ติดพันท้ายนะครับผมเราจะมาใช้ตัวนี้ทดแทนกับตัวที่แล้วนะครับเป็นตัวลำกล้องปืนตัวแบนเนอร์อันที่แล้วนะครับผมก็ตัวนี้จะช่วยเรื่องลดระยะเวลาเล็งยิงไป 13.0% เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 3.0 นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็ง 10.0 นะครับผมแล้วก็ ลดความ delay เมื่อวิ่งยิง 15.0 นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้ส่วนข้อเสียของเขาก็คือ ลดความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงไป 12.0% ความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเราไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วเราไม่ค่อยได้แบบยิง no scope อยู่แล้วมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือลดแรงดีดแนวตั้ง 15 บวกแรงดีดแนวตั้ง 15.0% นะครับผมแล้วก็บวกตัวกระตุก 8.0 แล้วก็บวกความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไป 12.0 นะครับจะทำให้ปืนนี้มีข้อเสียประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อไปก็เป็น ตัวเลเซอร์ตัวนี้ครับ RTC Laser ครับ ทำไมถึงใช้เป็นตัว RTC Laser เพราะว่า ผมอะ ค่อนข้างที่จะแบบเสียเปรียบลูกซองเพราะว่าลูกซองมันเยอะมากตอนนี้นะครับผมลูกซองเขาก๊อตมาก ผมก็แบบว่าใช้ตัวความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงมาช่วยนะครับผมยิง no scope นะครับถึงจะทันพวกลูกซองนะครับผมส่วนต่อไปเป็น magazine ใช้เป็นตัวนี้ครับเป็นตัว 35 round fast reload นะครับผมมันก็จะตัวนี้จะลดระยะเวลา reload ไป 35.0% แล้วก็จะบวกความเร็วเคลื่อนที่ 8.0 นะครับผมแล้วก็จะลดความ delay เมื่อวิ่งยิง 10.0 แล้วก็จะลดเวลาเล็งยิงไป 15.0% นะครับตัวนี้เป็นแม็กที่ดีมาก เป็นแม็กสำหรับสายบุกนะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาทำแบบว่า สายแบบแคมป์นะครับผมสายแคมป์เต็มตัวอีกทีนึงนะครับผมสำหรับEP นี้ก็ทำเป็นสายบุกไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยนะครับผมไปกันเลย ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเฮ้ยเจอตัวปืนม่วงด้วยใครวะยิงตายหนึ่งแล้ว ตายสอง ตายสองตายสองอุ้ยมีตัวซ้ำโอ้โหมากันเยอะโคตรเยอะครับน้องๆอย่างนี้ต้องแก้แค้นล้างตาก่อนล้างตาวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเดี๋ยวไหนโผล่หน้ามาดิมาดิก็มาดิมาดิ ก็มาดิ ไหนอยู่ไหน มาดิมาดิไม่ อุ้ยสองตัวโอ้โหไม่ไหวมาเยอะเกินนะครับน้องๆไม่ไหวอะไปก่อนไปวิ่งก่อนผมเป็นสายวิ่งนะครับผมไปพาไปมีตัวมาเฮ้ยนี่ กด ก็ตายไปดิก็ตายไปดิไปก็ตายไปดิโอ้โหน้องอนิเมะใครอุ้ยมาซุ่มอะไรตรงนี้มาซุ่มอะไรตรงนี้มาซุ่มอะไรตรงนี้ครับผม นี่เราก็ยืนจุดไปแบบสบายๆนะครับมาดิมาอีกตัวโกดอุ้ยตัวอนิเมะอนิเมะเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเรายิงไปแล้วว่ะโอ้โหเพื่อนเราลัดอ่ะ เฮ้ยโดน scope โดน scope นี่ใส่เลเซอร์มาเพื่อการนี้แต่ยิงไม่โดนนะครับผมเพื่อนแม่งล้าตายเฮ้ยลูกซองโอ้โหโดนลูกซองยิงทำไมผมไม่ยิงโดน scope วะเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหใส่เลเซอร์ no scope มา ไปวิ่งไปก่อน เกมนี้วิ่งอย่างเดียวครับ hardpoint วิ่งอย่างเดียวไม่ต้องสนใจอะไร อยู่ไหนโอ้โหเจอตัว assist ไป20กดกดกด กดเฮ้ยอย่าเพื่อนอย่าไม่เอาไม่เอาเพื่อนกดเรียบร้อยโดน อุ้ยไม่ใช่กันโอ้โหดีนะใส่ perk มา ถ้าไม่ใส่ perk มาตายนะเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยใครอ่ะโอ้โหน้องอนิเมะอีกแล้วโดนตายอีกแล้ว ยิงไปที่การทิ้งก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยกดมาอีกแล้วมาตายสองไปดีก็ตายสองไปดีก็มาดิ มาดิเข้ามากันดิ มาดิผมยังงงๆด่านนี้อยู่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับด่านนี้ ด่านมันเป็นด่านใหม่โอ้ตายเลย มันเป็นด่านใหม่อ่ะผมมันเข้ามาใหม่แล้วไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ด่านเนี้ยไม่ค่อยได้กดอ่ะส่วนมากเพื่อนเลือกกดด่านอื่นมากกว่านะครับผมก็เลยแบบวิ่งงงๆหน่อยตอนนี้วิ่งยังงงๆอยู่ดูดิ <laughs> หลงหลงหลงหาทางไม่เจอ เปิดโม่ เดี๋ยวอุ้ยมาดิ Angel Alice Angel Alice เฮ้ยใครเฮ้ยโอ้โหมาใจโลสั่นนิดนึง ความไวยังไม่เข้าที่นะครับใจโลสั่นนิดนึงตอนนี้เฮ้ยอยู่ไกล มาดิไม่โดนว่ะวูดไปหนึ่ง มาอยู่ไหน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 อุ้ยมาดิเต็มหัวไปดิ อุ้ยลูกซอง no scope no scope ไป no scope เพื่อนโอ้โหเพื่อนช่วยไว้อุ้ยเพื่อนตายว่ะอุ้ยผมก็ตายไอ้เหี้ยแม่งลาดนะโอ้โหทุกคนน้องๆมันลาดเราอะครับน้องๆมันลาดอะครับวิ่งก่อนเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยมาดิ20 assist เฮ้ยโอ้โหลูกซองเข้าหลังโอ้โหไม่ทันตั้งตัวครับมันยิงหลังเราอะมันก็ทำได้แค่ยิงหลังเราแหละ แหมพวกมึงอะทำได้แค่ยิงหลังกู เจอกูต่อหน้ามึงก็ยิงกูไม่ได้หรอกเนี่ยมาดิยิงเจอกูต่อหน้ายิงกูไม่ได้หรอกมาดิโอ้โห จังหวะเราเสียนะครับเมื่อกี้ timing เราไปก่อนเขาแล้วไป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 กดไป ก็สติดเฮ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยน้องอนิเมะน้องอนิเมะตายไปดิยิงตูดไปดิ ยิงตูดไปดิ วิ่งไปจุดใหม่ หาจุดใหม่ก่อนอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยวิ่งโคตรงงอ่ะอุ้ยอยู่นี่ตัวนึงอุ้ยลูกซอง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 เฮ้ยอย่าเพื่อนมาดีมาดีลั่นหัวไปดิหัวแตกไปดิวะ แหม คออฟ shotgun เหรอมาดิ เฮ้ยลูกซองโอ้โหเฮ้ยมันแก้แค้นเราคืนวะไอ้เหี้ยงานแก้วะมันงานแก้วะ มันงานแก้วะเดี๋ยวเราต้องไปแก้มันบ้างนะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนขึ้นก่อนติด ติด เฮ้ยติดติด มาดิ ขอแก้คืนบ้างอ่ะมาดิโคตรมันอ่ะเหี้ยเจอกับซองตัวนี้มันว่ะมาดิแอบทำไมแอบทำไมแอบทำไม ไอ้เหี้ยเล่นกับลูกซองตัวเมื่อกี้โคตรมันอ่ะไอ้เหี้ยแบบ แลกกันมันเลยอ่ะก็มาดิ ปาเธอไม้ไป แฟดไป มาทางไหนวะเฮ้ยไม่เห็นตัวอุ้ยโอ้โหมันเข้าหลังว่ะโอ้โหมัน gravity spike เข้าหลังเราอะครับน้องๆโอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปใหม่ หาทางก่อนอยู่ไหนวะอยู่นี่มีใครไหมไม่มี ออกประตูมา ไม่มียิงดักก่อน ปั๊บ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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ยิงโอ้ยยิงมันไม่ทันยิงมันไม่ทันมันหนีไปก่อนวะเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยโอ้โหมันเกือบตายแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี้ยโอ้โห CBR 4นะครับผมโอ้ปืนนี้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับถ้าเทียบกับปืนนี้ผมว่า CBR 4ใน patch นี้ดีกว่าเยอะนะ ไปมาดิปืนม่วงเหรอมาดิโกด มาดิเฮ้ยอีกตัวไหมโอ้โหโดนก่อนนะครับผมโอ้โหน้องอนิเมะอ่ะโอ้โหน้องยิงพี่อีกแล้วว่ะโอ้โหกำลังจะไหล3เลยเมื่อกี้เนี้ยถ้าน้องไม่เข้ามาพี่ยิงตายนะเมื่อกี้เนี้ยอยู่ไหนมาดิแอบทำไมแอบทำไมโอ้โหโดนหมาว่ะหมาหรืออะไรวะเมื่อกี้เนี้ย โดนหมาไอโบว่ะ ไปวิ่ง อยู่ไหนวะ ทางเข้า เฮ้ยอุ้ยน้องอนิเมะ อุ้ยมาดิก็แตกไปดิ หลบหลังเสาโอ้โหโดนมันแอบหลังเสาหรอกทุกคนทำไมไม่แอบหลังเสานะมันโดนยิงไปแล้ว มา เปิดโม่ เข้าทางขวาเล็ง วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนมาดิ2ตัว มาดิ3ตัวก็มาดิ4ตัวไหมโอ้โหไม่4ว่ะ มาดิลูกซองโอ้โหโดนยิงตายเยอะเกินผมไม่ไหวอะ บางที 2-3 ตัวมันก็ไม่ไหวนะแต่เมื่อกี้ได้3นะ ได้ 3-4 ตัวป่ะเมื่อกี้ไม่แน่ใจอุ้ยมาลูกซองเงี้ยวหรือเปล่า ลูกซองมาดิเนี่ย no scope นี่ผมใส่เลเซอร์มาเพื่อการนี้นะครับผม ไม่ไงล่ะเลเซอร์ความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับผมเนี่ยมันจะดีอย่างนี้แหละ กดไม่แหละแอบทำไมแอบทำไมแอบทำไม ไม่เคยแอบหรอกกดฮะ โอ้ตอนนี้โดนแต้มโดนนำว่ะ แม่งผมไม่ค่อยแบบรู้ทิศทางวิ่งทางนี้เท่าไหร่วะจะหาเส้นทางดักอะไรไม่ได้โอ๊ยโดน โอ้ย ทีมช่วยหน่อยเว้ยบางทีก็ไม่ไหวนะเว้ยเปิดวีโทแม่งเลยมาดิเติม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  เฮ้ยยิงตรงไหนวะวันเนี้ย หาที่ยิงไม่เจอ เติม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 เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เติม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  มาเด้มาเด้ ยิงไม่โดนอยู่ไหนวะที่มันแอบมิดจังวะเติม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 โดน สองตัวนี้ต้องโดนบ้างแหละเอ้ยโดนโดนมาดิโดนตัวหนึ่งยังดีเติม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  มาเด้มาเด้ มา แอบทำไมคุณวิ่งเร็วจังวะ เติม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 กระสุนวีโทเราชาร์จแล้วแหละ ไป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 เฮ้ยกดจะทำกูมาดิมาดิ จะมาแอบรอบยิงกูไม่ได้เพื่อนไม่ได้ เราต้องยึดไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาเฮ้ยลูกซองเฮ้ยมันจะวิธีสไปอู้ดีนะฮะให้อีก50 อาทิตย์โอ้โหลูกซองโอ้เยอะเกินบางทีก็เยอะเกินนะครับไม่ไหวอ่ะ โอ้145แล้วว่าไม่ทันแล้วอ่ะทุกคนจะวิ่งไม่ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันแล้วโอ้จบเลย